ค่ะไปดูที่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ บ้านคุยโพนะคะหมู่แปดขออภัยค่ะบ้านคุยโพแปดนะคะหมู่ที่หกนะคะตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นแหล่งปลูกผักแหล่งใหญ่ของจังหวัดที่กำลังประสบปัญหาฝนตกนะคะทำให้ดินนะคะชื้นนะคะผักที่ปลูกต่างพากันเป็นโรคลาที่ใบรากเน่านะคะปลูกอะไรก็เสียหายโดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลูกผักบุ้งนะคะกำลังประสบปัญหาอย่างหนักเลยในช่วงหน้าฝนนี้นะคะทำฝนมีปริมาณมากค่ะพี่เดย่าฝนตกชุกด้วยนะคะที่ทำให้ต้นล้มนะคะใบเชื้อเป็นรานะคะแล้วก็มีรากเน่าทำให้เสียรายได้ในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะด้านนางลำดวนชัยหัดอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะบ้านคุยโพ หมู่ที่แปดตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นก็บอกกับทีมข่าวเราค่ะว่าปลูกก็ยากขึ้นเพราะว่าฝนตกผักก็ชื้นผักบุ้งไม่ชอบดินชื้นๆเพราะว่าจะเป็นโรคราตามใบวิธีแก้พอจะมีแต่ถ้าได้ผลเพียงแต่ก็ได้ผลเพียงเล็กน้อยนะคะฉีดยาฉีดยากันราเอาปูนขาวมาหว่านแต่ก็แก้ไม่ค่อยได้ดูแลยากในช่วงหน้าฝนช่วงที่แล้วค่ะปลูกพริกแต่พอฝนตกเยอะๆเนี่ยต้องหันมาปลูกผักบุ้งแทนเพราะว่าทนฝนมากกว่าผักอย่างอื่นแต่ฝนก็ตกทุกวันตกมากจึงเกิดปัญหาขึ้นมาอีกฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ผักบุ้งล้มราบกับพื้นเก็บยากเสียหายอย่างมากก็เป็นคำพูดของนางลำดวนชัยหัดเกษตรกรค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็คงต้องชะลอการปลูกผักอย่างอื่นไปก่อนนะคะพี่เดย่าเพราะว่า
ค่ะ
ฝนเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็ปลูกอะไรก็กลัวจะเน่าเสียฝนตกคืออุปสรรคของชาวสวนนะคะชาวสวนชาวไร่เป็นอย่างมากเลยนะคะผักเนี่ยเต็มไปด้วยเชื้อรานะคะทำให้ขาดรายได้ในช่วงหน้าฝนนะคะแต่พอเข้าหน้าหนาวเนี่ยจะปลูกได้เต็มที่รายได้ถึงจะกลับมาเหมือนเดิมราคาผักค่ะแล้วแต่ความต้องการของตลาดขึ้นขึ้นลงลงนะคะช่วงก่อนหน้านี้ค่ะผักบุ้งถือว่ามีราคาดีนะคะแต่พอฝนตกหนักผักออกเยอะต้องรอดูราคาอีกว่าจะออกมาแบบไหนนะคะฝนตกราคาไม่แน่นอนส่วนใหญ่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าประจำที่มารับซื้อที่สวนไปขายในตลาดศรีเมืองทองค่ะ